อ่านะครับ All New สองพันยี่สิบสี่ มาหัวมาเห็นหนังเดี๋ยวสอบถามก่อนเลย สวัสดีครับไอ้ เห็นหนังครับ
ปรับปรับไฟหน้าได้บ่
ปรับไฟหน้าปรับสูงต่ำหน่อย
แม่นมันสูงโพดใส่ของหนักมันแยงตาเรานะ แล้วก็อันนี้ มันมันบ่นั้นรถรถผมมันลากแบบนั่นมันเสียบปลั๊กไฟท้ายมันมันขาดนะต่อ
ได้ได้ได้
ครับไอ้มันมัน ทีนี้ มันขาด มันห้อยหมดเลยอะ นี่ไง แต่ว่าปลั๊กนี่มันเสียบกับไฟท้ายนะ
ครับ โอเค
แล้วก็ปรับปรับไฟหน้า ไอ้มีมีไฟแบบไฟเลี้ยวไฟไฟเลี้ยวหัวอันนั้นแบบมันสว่างสว่างบ่
หกเซน หกเซนโอ้ยานอันนี้อยู่ไอ้
เนี่ยตัวนี้หูหูหนึ่งครับ
ต้องได้ย้ำพินใหม่ ได้แต่โดนโดนอยู่ได้
ครับผมได้เดี๋ยวถ่าย
โอเคกับหยังก็ครับ
ไฟไฟเลี้ยวสว่างสว่างนะ
มี
เอาจักบาทครับ
อ่าผมแนะนำเป็นไฟเลี้ยวตัวสามร้อยห้าสิบ
เอาไฟเลี้ยวสว่างสว่างนะ
ครับ
อันสอง
มันเป็นสเต็ปไอ้นี่แม่แมปแม่แมป
เอาแบบธรรมดาเลยบ่
ธรรมดาก็มีครับมีมี
เอาธรรมดาดีกว่า
โอเคหน้าหลังอยู่ไอ้เรื่องหลัง
เอาแต่หลังพอครับ
ครับครับ โอเค
กับไฟไฟหน้ามันสูงโพดอ้ายใส่ใส่ของมันแยงตาเขานะ
ครับครับถ้าแม่นปรับได้เดี๋ยวผมปรับลงให้
ครับ
นั่งทางในก็ได้
เอา
อ่ะเดี๋ยวขึ้นฟัง อ่านะครับ ปลั๊กไฟถ่ายขาดนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวทำการแก้ไข ย่ำต่อ ขาปลั๊กแบบนี้ให้ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวทำการแก้ไขให้ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนไฟเลี้ยว คู่หลัง อ่าไฟเลี้ยวคู่หลัง อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหลัง ใช่แล้วของเรา แบบกระพริบธรรมดา อ่าบ่บ่คล้ายๆนี่ จะคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นสีส้ม
คันนี้ก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยครับไฟถ่ายสายไฟขาดนะครับ จากต้นเหตุที่ต้นคลิปที่เห็นไป ไฟไฟถ่ายขาดครับทำการต่อไม้เปลี่ยนปลั๊กให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะ นี่เปลี่ยนปลั๊กเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยก็จบไปเรียบร้อยก็ติดทุกอันครับ เพิ่มเติมตั้งไฟหน้าก็ตั้งให้เรียบร้อยครับตัวนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับเสร็จไปเรียบร้อยสำหรับคันสองพันยี่สิบสี่คันนี้ ต่อสายไฟซื่อๆนะครับ เอาละต่อสายไฟของเรารับนะครับใครสนใจครับต่อสายไฟสายฟงสายไฟขาดพวก ระบบต่างๆนะครับผมร้านนัดอะไหล่ซิ่งข้างตลาดเจริญศรี โทรสอบถามก่อนครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้า ครับผมขอบคุณครับ